สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้าๆ ป้าๆ ทุกๆ คน ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้จ้า ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะมาบวชพระปางนาคปรก 9 เศียรกันนะคะ วิธีก็เริ่มขึ้นแล้วจ้า มาดูกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆ คนด้วยจ้า
Mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
อันนี้เพิ่นจะมีการเปิดตาพระรูปเนาะ อันนี้เพิ่นอีเปิดตาแล้วเนาะ อันนี้ขั้นตอนของเพิ่น อันนี้นะ ขั้นตอนของเพิ่นเนาะ เพิ่นจะเปิดตาแล้วเด้อนี่ นี่เปิดแล้ว เอาน้ำมะพร้าว นี่เป็นพิธีพุทธศาสนา เปิดหู เปิดหูเปิดตา เอา หยังก็ให้เรื่องอะไรกัน ก็ให้ได้ยินได้
Sumaṅgalaṃ susuhuttiṃ sukhano sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.